มองเห็นเนาะ
เห็น
เขาไม่ออกอ่ะ
ตำรวจไปแล้ว หรือว่ามันรอลูกไว้อีสาวนั้นไม่เห็นหรอ
เวียนไหม
ไม่ต้องเวียนหรอก เวียนก็ยิ่งมั่นไปอีก
ฮัลโหล ทักทายคุณผู้ชมหน่อยแม่
กำลังหาที่จอดกินข้าวอยู่ค่ะ
คุณผู้ดู
ไม่ ไม่ไกลสุด
ประเด็นคือตอนนี้
แล้วด้านหน้าไม่มีที่นี่ต่อเหรอ
ขาวแดงจอดไม่ได้นู่นมันเปิดไฟแล้วคันนู้นมันเปิดเหยียบ
ๆลีลา
อ่าออกแล้ว ผู้หญิงอะขึ้นรถกว่าจะออกได้ ปรับทรงปรับทรงผมปรับที่นั่ง
แต่ว่าลูกอ่ะออกเร็วทุกวัน
ดูดูด้วยเบาๆกลัวคนอื่นเข้า
ก็ให้มันรู้ไปว่าเราจะเข้าเอา
หนู
หนุ่ม
แป๊บนึงหนู
อืมนี่ไมก็ตูดเข้าได้ใช่ไหม
นี่ข้างในก็มี
ก็แม่ไม่เห็นไงคันนี้มันใหญ่มันบังเอาสักที่ตรงไหนก็ได้
โรงเรียนโรงเรียนชายอันดับหนึ่ง
อืม โอ้ยตอนแม่ไปรับน้อง
ของของของสงขลาซึ่ง
ใช่เหรอ
เอ้ยอันดับหนึ่งของหาดใหญ่ เพราะมันมีโรงเรียนเดียวโรงเดียว
เอาก็มีอยู่ที่เดียว
โรงเรียนชายล้วนไงก็ทำเป็นรับน้องนะโหวุ่นวายกับที่จอดนี่แหละ
ดีให้มันอยู่โรงเรียนให้มันนอนที่นี่ดิ
โอ้ยแต่อยู่ที่นี่นะค่าเทอมกี่แสนเนาะเด็กหอ
เขาไปไหนอ่ะ
นี่ต่อ
อะไรเสียงปิดปัดปิด โอเค ได้แล้ว ได้ที่จอดแล้วลง ก็ทำเส้นไว้หมดแล้วเมื่อก่อนไม่มีเส้นไงตอนที่แม่มารับน้อง
แล้วเราจะหยุดยังไงอ่ะ
ปิด
ปิดเลยเหรอ ปีนี้ไม่เยอะ
ถ่ายค่ะ
ปิดจะติดแล้วเนี่ย
อืม
เอา
หมูคนไทยติดเลย
ไม่แต่งหน้าเลย
อันนี้ชื่อร้านว่าอะไร
หมูทอดโบราณ
หมูทอดโบราณนู่นชื่อร้านเขา
นู้น
นู่นอยู่นู่นชื่อร้าน
ดังโด่งดังแล้วโด่งดังแล้ว
ไหน
เออ
กินตั้งแต่เด็ก
สามอย่าง
อย่ามีกะปิสี่อย่าง
อืม
ชื่อร้านอยู่ไหนอยู่นี่
ค่ะ
ไม่รู้อยู่ไหน
ทอดโบราณ
เออ
สามจานก็ได้แม่พอละ
เออ
จริงๆสั่งสอง
ไม่เป็นไรเขาเห็นเราสามคน
อุ๊ยตาซ้ายกระตุก
จะดังในชั่วข้ามคืน
แค่เริ่มเปิด
เปิดปุ๊บตาซ้ายกระตุกเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวรอ มีกับมีกะปิด้วยรอบ อู้หอม
ยังไม่ได้สั่งขาตั้งก่อนถือดี
อันนี้ตัดตัดอันนี้หน่อยไหมแม่ว่าน่าจะเปรี้ยวต้องเผ็ด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เออเอียงไว้ก่อน
ก็คือเจ้าของช่องอ่ะนี่
แทนที่จะให้แม่เอาแม่ตั้งให้พี่ไม้หน่อย
ตั้งยังไงอ่ะ
ตั้งเอียงอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ส่งไว้ที่พี่ไม้
เอาเห็นไหมล่ะ ชัดไหมเนี่ย
อ๋อหันพี่ไม้หันพี่ไม้โอเค
เนี่ย
เออเออ
เอาเอา
เห็นไหม
เอ้ยเดี๋ยวค่อยสั่ง
แล้วก็
รอกะปิ
กินหมดไหม
ไม่หมดก็เอาแบบบ้าน
หายไปเลยนะ
จะไปยาก
ก็มันเด็กไม่ได้อยู่แล้วจะจบก็ปีสี่แล้ว
โตแล้วน้องโต แล้ว เนาะ
เจ้ามากับลูกชายคนเล็กอ่ะ
นี่ดีแล้วเหรอ
เนี่ยจะจบปีหน้า
อุ้ย
ซิ่ว
เนี่ย
แรงเนาะ
แล้วด้วยปีหนึ่งค่ะ
อืมใช่
แรงเนาะ
แป๊บเดียว
แป๊บเนาะ
เขาก็คิดถึงอยู่แหละแม่ถ้ามาเมื่อไหร่อยากจะมาแต่เขามาบางทีนอนคืนเดียวกลับ
เขาเขาอยากกิน
กินนะ
มาบินมาคืนนี้
ไปเรียนที่ไหนพี่
เขาบอกกรุงเทพ
มองเทพค่ะ
เรียนคณะอะไรอะชีวฟิ
ฟิล์มฟิล์ม
พี่เดียวกับพี่เดียว
ภาพยนตร์
อันนี้ก็บิน
ไม่ นิเทศนิเทศ
อันนี้บินลงมาก็มากินนี่อีก
โอ้ยขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว หอมเหลือเกิน
โอ้ยโอ้ไม่ทำได้อินเสิร์ต
มันจะไปบัง
บังแม่เพราะว่ามันขัดแม่อยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ใช่ แม่ต้องการให้มันแบบตักถึง
ขยับมานี่มาเอาแม่ไว้
เอาทำ
ใจเย็นทุกคน
ระวังหล่นในแกงส้ม
อ่าพี่ไม้เห็นพี่ไม้แล้วแกงส้ม
ยังไม่ได้ถ่ายดิถ่ายให้หน่อย
ตัดน้ำปลาหน่อยไหมลูก
ก็แม่ว่าจะตัดออกเปรี้ยวก็อร่อยนะ
เอา
ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดอ่ะ เพราะว่าแม่กินไม่ต้องตัดอันนี้หน่อยแล้วมันจะกลมกล่อม ถ้าแม่อยู่คนเดียวจะแม่มากินถึงนี่มันก็ไม่ใช่
ไม่
เขาจำเราได้ด้วยเหรอ
จำได้
ลูกค้าเขาเยอะไงประเด็น
คือแม่มากินบ่อยไง
หมูผัดกะปิค่ะ
จบ แม่มารับน้องแม่มา จอดตรงนั้นแล้วแม่ก็เดินมากิน
ข้าวอร่อยมากเลยอ่ะ
ค่ะ เอาข้าวออกไปเลย
เดี๋ยวขอจานขอจานบ่อยเดี๋ยวแม่ไปเอาจานเปล่ามาใบหนึ่ง
กินไปก่อน เพื่อ
สั่งขาสั่งขาตั้งกล้องไปแล้ว
กว่าจะสั่งแล้วที่จะสั่งเมื่อวานจะได้ใช้
ห้าสิบหกบาท
ซื้อของถูกก็ไม่ดีนะ
ก็ลองดูก่อนก็มันรวมแล้วมันห้าสิบหกบาท แม่เอาสู้แม่
เออ
แล้วค่อยแบ่งถ้าไม่พอ
เดี๋ยวก็กินหมดเชื่อเชื่อ
ให้มากิน
ไม่ ก็แบ่งออกมาได้ไง อย่างอื่นไม่รู้แกงส้มอร่อย
นี่คืออะไรหมู คือเราโชว์หน้ากล้องไว้น้องดี
ไม่พูดแล้วจะมันจะเงียบไง
เขิน ลาดไปเลย
ไม่ได้บอกทุกคนโทษนะคะเฮียหยุดวันไหนคะ
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ทุกอาทิตย์
ครับผม
ได้
วันแล้ววันปกติเปิดกี่โมง
อะไรนะ
วันปกติเปิดกี่โมง
สิบโมงเช้านะ
เห็นไหม
แม่
แม่รู้เปิดบ่ายสาม
แม่มารับน้อง
อดีต
ใช่เมื่อก่อนมารับน้องน้องอยู่แสงทองไง
อ๋อเรื่องจริงซะด้วย
ใช่อดีตเมื่อก่อน
แต่ทุกวันนี้เปิดสิบโมง
ครับเพราะว่า
ได้
เปิดตั้งแต่ตอนที่ว่าโควิดแล้วนะ
อืม
อืม
เมื่อก่อน
อ๋อยาวมาตลอดแล้ว
เย็นไงเขารับน้องเสร็จก็นั่งกินกันโต๊ะนั้นประจำ อ๋อก็เปลี่ยน ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
อืม
เด็กแสงทองกินร้านนี้มากส่วนมาก ไม่ต้องไปไกล
ไปรับเพื่อนมาแล้วที่ชนกันเมื่อกี้
ขับขับ
เดี๋ยวไปรับเพื่อนเมื่อกี้อืม
ขับใหญ่เกินเกะกะเต็มถนน
อืม
มันรถคันใหญ่
อืมต้องหาแบบเล็กๆซิกแซก
แต่สาวไม่นั่ง
ซิกแซกได้
ลูกกินได้นะ ไม่ต้องหุงข้าวก็ได้มี
ไม่หุงกินอะไรอะแม่อยู่
อ๋อ
มื้อเที่ยงแม่ก็ต้องทำกิน เพราะเดี๋ยวมื้อเย็นแม่จะทำคั่วกลิ้งไง อืม
เด็กแซวเจ๊แค่ถึงเจ๊จะไปตอแหล เจ๊ ไม่ เจ๊ทำกับข้าวอะเด็กมันจอดรถมันเดินลงมาว่าเจ๊หิวข้าวจังเลยอะอยากกินข้าวจังเลยอะเออ
อ๋อแล้วเจ๊บอกว่าอย่าตอแหล
เออ
คิดถึงเจ๊จังเลย มันต้องอย่างนี้อะอยู่กับเด็กๆอ่ะ
เด็กชายอะ
อยู่แบบใกล้
เด็กชาย
อยู่ใจเด็ก
ใกล้ที่เด็ก ต้องรู้ทันเด็ก จะมาแบบอ๋อได้ค่ะอ๋อได้ไหมลูก
อาจจะเป็นตอนปีแรก
ตอนนี้เริ่มรู้รู้กันแล้วรู้เขารู้เรา เก็บตังค์ด้วยค่ะอันนี้เอากลับบ้าน
ๆได้ค่ะ
ได้นะ เอาไปกินมื้อเที่ยงอีกพรุ่งนี้
แก่แล้ว
เอาค่ะได้เลยค่ะเอาไปได้
เสียดายของ
ไม่กินไม่เยอะค่ะมื้อเย็น
ตอนเด็กๆอะกินหมดเกลี้ยงไม่พอ ยกไปยกไป
ข้าวด้วยเออเขาทานไม่หมด
น้ำแดงน้ำปัก น้ำแดง
โอ้ยโอ้ยยุง สองคนได้อยู่มื้อ
ก็หุงข้าวใหม่ด้วยแหละ กินมา จะหมดแล้ว หมดเลยก็ได้ไม่ต้องหมดแล้ว